สบายดี สบายดีครับ กราบทักทายสบายดี FC ทุกๆ ท่านเด้อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องยูทูบบ่าวเอิกลาวใต้คนเก่าคนเดิมเนาะครับ มื้อนี้บ่าวเอิกก็มีคลิปเนาะพี่น้อง ເຊິ່ງວ່າสิมารีแอคชั่นเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มีสำคัญพี่น้อง สิพาน้องชายสองคนเพิ่นไปเบิ่งคลิปนำกันเนาะ ว่าเพิ่นสิมีความรู้สึกจั่งใดเนาะพี่น้อง ในการที่ว่าเห็นถนนประเทศไทยเนาะพี่น้อง ครั้งแรก สิพาเพิ่นไปเบิ่งความอลังการเนาะพี่น้อง ในถนนประเทศไทยเนาะ ก่อนอื่นบ่าวเอิกก็ต้องขออนุญาตเด้อ ขอขอบคุณทางคลิปต้นฉบับบ่าวโบะเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอิกจะให้เครดิตเนาะ เดี๋ยวบ่าวเอิกจะฝากลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งคลิปต้นฉบับเพิ่นได้เด้อครับ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอิกสิพาแนะนำชื่อเนาะว่าน้องชายสองคนนี้เพิ่นชื่อจั่งใดเนาะ เอา สบายดีเพิ่นแหน่
ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ເຄນນ້ອຍ ມາຈາກເມືອງຊະນະສົມບູນເດີ ຂໍຝາກເນື້ອຝາກໂຕນຳທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆຄົນເດີ.
ແລ້ວນ້ອງຄົນນີ້ມີຊື່ຈັ່ງໃດເນາະຄັບ?
ຊື່ເຄນຄືກັນເນາະ.
ຜູ້ນີ້ກໍຊື່ເຄນເດີຄັບພີ່ນ້ອງ ກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເພິ່ນເດີ. ເອົາລະຄັບພີ່ນ້ອງ ພ້ອມແລ້ວເຮົາໄປເບິ່ງຄລິບນຳກັນກ່ອນວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ແລ້ວມາສະຫຼຸບນຳຫຼັງເນາະວ່ານ້ອງສອງຄົນເພິ່ນຊິມີຄວາມຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ໃນການທີ່ວ່າເຫັນถนนประเทศไทยครั้งแรกเนาะ พร้อมแล้วไปเบิ่งคลิปกันเลยครับพี่น้อง
ບ່າວໂບມີโอกาสจะพาท่านผู้ชมมารีวิวเบิ่งทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ ทางด่วนของเมืองไทย ที่บ่าวโบจะรีวิว สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้บ่าวโบสละเสียงแคนลาพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย.
โอ้ โอเคเลยเนาะ
บ่าวลาวที่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทย
ສູງຄັກເນາະ.
มื้อนี้บ่าวโบมีโอกาสจะพาท่านผู้ชมมารีวิวเบิ่ง
ดีเนาะ ประเทศไทย
ມີຮອດຖະໜົນລອຍຟ້າ.
ทางด่วนของเมืองไทย ที่บ่าวโบจะรีวิวนี้ บ่าวโบจะเริ่มต้นจาก
หมายเลข 9 เส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ถนนศรีนครินทร์ ขึ้นทางด่วน
จากมุมนี้
หมายเลข 9 กาญจนาภิเษก ฝั่งตะวันตกเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มจากด่านดอนเมือง 1 ท่านผู้ชม
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ บรรยากาศเหลียวไปเห็นสะพานภูมิพล
ລຽບເປັນລຽບເນາະ ບໍ່ມີຂຸມມີຫຍັງດີເນາະ.
แปลกตาอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า
ถนนที่มุ่งหน้ามาตั้งแต่พุ้นแหละพี่น้อง
โทรศัพท์มือถืออาจจะบ่ชัดเจน
แยกบางนา บ่แม่นแยกบางนาหรอกพี่น้องเอ้ย
สำหรับ
แยกวัสดุ
จะมุ่งหน้าไป
ช่วงที่ตัดจากถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกท่านผู้ชม
แต่สำหรับบ่าวโบจะเลี้ยว
เส้นนี้นะ ถ้าจะมุ่งหน้าไปก็สิไปพุ้นแหละ
ถนนปู่เจ้าสมิงพราย หรือ
สิ้นสุดอยู่ที่ด่านเก็บเงินบางขุนเทียนพี่น้อง ถ้าสิไป
รามา
ดาวคะนอง หรือว่าสิไปเพชรบุรี ถนนสู่พระราม 2 หรือว่าออกไปทางภาคใต้ของประเทศไทยได้เด้อพี่น้องเด้อ ถนน
สามารถ
ทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 เส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ
สุขสวัสดิ์ พระประแดง หรือว่าไปทาง
นี่เฮาจะเหลียวเห็น
พื้นที่ของ
ทางรถไฟฟ้า BTS นะพี่น้องเนาะ และก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ
ขับรถลอดใต้
บรรยากาศเหลียวไปเห็นสะพานภูมิพลพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า
ไป ช่วง
แปลกตาอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามองจาก
ไปทาง
เหลียวจาก
เจ้าสมิง
โทรศัพท์มือถืออาจจะบ่ชัดเจน
แล้วบ่าวโบจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาช่วง
สำหรับเส้นทางนี้จะมุ่งหน้าไปทาง
เป็นสะพาน 2
บางขุนเทียน ตรงไปขึ้นสะพาน แต่สำหรับบ่าวโบจะ
ເປັນຕາລາຍຕາ
ไปทาง
เองท่านผู้ชม
ถนนครูเจ้าสมิงพราย หรือว่าถนนพระราม 3 นั่นเอง รามาไอไอโรด ขวามือจะเป็นทางที่จะขึ้นไป
สะพานแห่งนี้
สะพานภูมิพลข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
มาว่าเป็นสะพาน
สามารถตัดไปทาง
บ่แม่นสะพานที่ยก
สุขสวัสดิ์
เนาะพี่น้องเนาะ
พระประแดง หรือว่าไปทางพระสมุทรเจดีย์
ให้เรือลำ
พื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนั่นเอง ท่านผู้ชมเอ๋ย
เนาะพี่น้องเนาะ
จากมุมนี้จะขับรถลอดใต้
เป็นภาพที่
สะพาน แล้วบ่าวโบก็จะตัดขึ้นไป
ทางด่วนมันมีຫຼາຍເສັ້ນທາງ.
บ่นึกว่าเกิดมาเจ้าของ
ลงไปทางถนนปู่เจ้าสมิงพราย แล้วบ่าวโบจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงที่เป็นสะพานภูมิพล 1
เพิ่นສ້າງໄວ້ອີ່ຫຼີເນາະ.
เพื่อจะข้ามไป
ไปขึ้นทางด่วน
เพิ่นคือสิใช้งบหลาย
พระราม 3 นั่นเองท่านผู้ชม
บ่ ຄັນບໍ່ລວຍຈິງເຮັດບໍ່ໄດ້ເດ້ ປະເທດເພິ່ນພັດທະນາໄດ້ດີເນາະ.
ทางด่วนแจ้งวัฒนะ มุ่งหน้าลงไปลงช่วงของ
สะพานแห่งนี้มีท่านผู้ชม FC ให้ข้อมูลมาว่าเป็นสะพาน
แถวอุรุพงษ์
ขึง
มื้อนี้บ่าวโบ
บ่แม่นสะพานที่ยกได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า
รีวิวเนาะพี่น้อง
สะพานนี้เฮ็ดมาสูงแล้ว เพื่อจะให้เรือลำใหญ่สูงวิ่งผ่าน
ภาพบรรยากาศ
ใต้ท้องสะพานได้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่เคนเคยเห็นบ่ แบบ
ภาพที่
สะพานแบบนี้ ເຄີຍເຫັນຄັ້ງແລກເນາະ.
ยังว่าบ่เคยเห็นแล้ว โอ้ย ขนลุกเลยพี่น้อง
แปลกตาสำหรับตัว
บ่ได้ว่าเกิดมาเจ้าของสิได้มาเห็นความอลังการแบบนี้พี่น้อง
มัก
ซ้ายมือจะเป็นถนนที่จะลงไปทางสุขสวัสดิ์พี่น้อง บ่าวโบจะตรงไปถนนพระราม 3 เลี้ยวซ้ายเพื่อไปทางด่วน
สิเห็น
ช่วง
อาคารสูงใหญ่
เขต
เรียงราย
นางลิ้นจี่นะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง อย่างหนาแน่น
เพื่อจะมุ่งหน้าขึ้น
บ่เห็นต้นไม้เลยพี่น้อง
ทางด่วนแจ้งวัฒนะ
น้อยนะ
มุ่งหน้าลงไปลงช่วงของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปแถวๆ อุรุพงษ์
บ่าวโบกะ
นี่บ่าวโบกะมีความตั้งใจ
ถนนพระ
สิมารีวิวเนาะพี่น้อง รีวิวเบิ่งทางด่วนของประเทศไทย
เลี้ยวขวาไป
รีวิวแบบใดก็รีวิวให้ภาพบรรยากาศเล่าเรื่องให้ทุกท่านเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวโบเองก็บ่เก่งในเรื่องราวของการบรรยาย เรื่องราวของข้อมูล
ไฟแดงที่จะ
แต่ว่าเหลียวเห็นสิ่งที่
ว้าว แปลกตา เห็นบ่ตึก
แปลกตาสำหรับตัวบ่าวโบเองแหละ บ่าวโบจะใช้คำว่าแปลกตา ทุกครั้งที่เห็นก็
ດຽວຈັກຊັ້ນເນາະພຸ້ນນະ
รู้สึกประทับใจ เบิ่งแล้วก็บ่เบื่อจักเทื่อพี่น้องเอ๋ย มุมนี้
ระนองคลองเตย
เหลียวเบิ่งไป เหลียวเบิ่งลงไป สิเห็นตึกอาคารสูงใหญ่
ບ້ານເຂົາພັດທະນາຄັກເນາະ.
พี่น้อง
ບ່າວໂບຂຶ້ນມາ
ຢ່າງໜາແໜ້ນແບບ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເຫັນຕົ້ນໄມ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໄມ້ກໍນ້ອຍນະ.
ອັນນີ້ຊັ້ນທີ 2 ຊັ້ນທີ 3 ກຳລັງກໍ່ສ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວໂບຢູ່ໃນທາງດ່ວນດິນແດງແຈ້ງວັດ
ຈາກສະພານພູມິພົນ ບ່າວໂບກະລ້ຽວລົງມາຖະໜົນພະລາມ 3 ທ່ານຜູ້ຊົມ ລ້ຽວຊ້າຍໄປທາງຄອງເຕີຍ
ມະຫານະຄອນນັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມ.
ລ້ຽວຂວາໄປທາງສາທຸປະດິດ ຫຼືວ່າໄປທາງສະພານກຸງເທບໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງດ້ານຂວາມື.
ດິນແດງ ຖະໜົນພະລາມ 9 ແຈ້ງ.
ຕອນນີ້ບ່າວໂບມາຮອດແຍກໄຟແດງ ທີ່ຈະລ້ຽວໄປທາງ
ເຫັນພາບບັນຍາກາດຂອງຕຶກທີ່ສູງໃຫຍ່
ຖະໜົນນາງລິນ.
ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ
ຫຼາຍໂຄສະນາ.
ຫຼຽວໄປມຸມໃດ
ຕົງໄປຈະ
ຕື່ນຕາຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ.
ຫ້າແຍກລັດລະນອງຄອງເຕີຍ ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ຄັກອີ່ຫຼີ ຄັກອໍຫຼໍພຸ້ນແຫຼະ ຖະໜົນເມືອງໄທ.
ຂຶ້ນມາແລ້ວ ຂຶ້ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖະໜົນສອງຊັ້ນສາມຊັ້ນເມືອງໄທ.
ທີ່ເພິ່ນວ່າສູງ
ຊັ້ນທີ 2 ຊັ້ນທີ 3 ກຳລັງກໍ່ສ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວໂບຢູ່ໃນທາງດ່ວນ
ຈັກແມ່ນຕຶກໃດ
ແດງແຈ້ງວັດທະນະ ເປັນແບບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອໍ ມຸມນີ້ງາມອີ່ຫຼີເນາະ.
ສູງຄັກແລ້ວ.
ໂອ້ໂຫ ດ້ານຊ້າຍມືກະຕື່ນຕາ ດ້ານຂວາມືກະຕື່ນໃຈພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິເບິ່ງມຸມໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທາງດ່ວນເສັ້ນນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມສາມາດ
ເລື່ອງບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງ ຢາກເບິ່ງທຸກໆມຸມໝົດແຫຼະ. ໂອ້
ໄປໝໍຊິດໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງລາວທ່ານໃດທີ່ມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າ
ໂອ້
ເຄີຍມາຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໃຊ້ທາງດ່ວນເສັ້ນນີ້ແຫຼະ ໄປລົງຕົງໝໍຊິດ.
ເສັ້ນທາງເພິ່ນອະລັງການຢູ່ເນາະ ສະໄລເດນີ້ເນາະ.
ໂອ້ໂຫ
ຕຶກທີ່ສູງໃຫຍ່ໆ ບ່າວ
ຖະໜົນເມືອງໄທພີ່ນ້ອງ ຕ່າງມື້ຕ່າງວັນເວລາ ຕ່າງເຫດການພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດອາດຈະບໍ່ຄືກັນ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວໂບກະເອົາພາບບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຝາກທັກທາຍພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວນຳເດີ ທ່ານໃດທີ່ຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພາບບັນຍາກາດຂອງທ້ອງຖະໜົນເມືອງໄທ ພາບບັນຍາກາດຕຶກສູງໃຫຍ່ທີ່ເຮົາເຄີຍເຫັນແຕ່ໃນສື່ໃນທີວີເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວໂບມີໂອກາດໄດ້ຖ່າຍເອົາພາບທີ່ແປກຕາສຳລັບຕົວເອງບໍ່ເຄີຍເຫັນ ກະເອົາພາບບັນຍາກາດເຫຼົ່ານີ້ຝາກຕ້ອນທຸກທ່ານທີ່ຢູ່ທາງບ້ານໄດ້ເຫັນນຳບ່າວໂບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນີ້ລະເນາະ ເພິ່ນວ່າບ້ານນອກເຂົ້າ
ໂອ້ ຖະໜົນສາທຸປະດິດອີກ 1 ກິໂລເມດ.
ຖະໜົນສອງຊັ້ນສາມຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບາງນາ ດາວຄະນອງຕົງໄປ.
ປານນັ້ນລົດກໍຍັງຕິດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ນີ້ກໍເປັນທີ່ແປກຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖືວ່າບາງຕາແດ່ຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ປົກກະຕິແລ້ວຖ້າບ່າວໂບມາຊ່ວງນີ້ ລົດນີ້ຖືວ່າແໜ້ນເລີຍ
ຄືສູງເນາະ.
ສູງດີເນາະ.
ສູງເນີນເນາະ.
ຈະລອງໄປທາງບາງໂຄດາວຄະນອງດີກວ່າພີ່ນ້ອງ.
ປະເທດໄທ
ຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຂອງທາງດ່ວນ.
ທາງພີ່ນ້ອງໃຫ້ເລືອກໃຊ້ ທ່ານໃດທີ່ຢາກຈະໃຊ້ທາງດ່ວນ
ໂດຍ
ຫຼືວ່າທ່ານໃດທີ່ຈະຢາກຈະໃຊ້ທາງທຳມະດາພີ່ນ້ອງ.
ຫຼືວ່າທາງປົກກະຕິນີ້ແຫຼະ ສຳລັບບ່າວໂບໃຊ້ສັບຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົງໄປກໍສາມາດໄປທາງດິນແດງ
ຄວາມສູງ
ໄປທາງ
ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດທາງດ່ວນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ດຽວບ່າວໂບຊິໄປອີກເສັ້ນທາງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເส้นทางหนึ่ง เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศຈາກບັນຍາກາດມຸມເດີມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປທາງດາວຄະນອງ ເບິ່ງວ່າພາບບັນຍາກາດຂອງທ້ອງຖະໜົນ ຫຼືວ່າພາບບັນຍາກາດຂອງທາງດ່ວນເນາະ ຈະແຕກຕ່າງໄປຈາກເກົ່າຈາກເດີມຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທ່ານໃດທີ່ອາດຈະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຫຼາຍໆສິບປີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອາດຈະບໍ່ໄດ້ເຫັນພາບບັນຍາກາດແບບນີ້ ວ່າບ່າວໂບກະຖ່າຍ ໂອ້ ກໍ່ສ້າງ
ໂອ້ ສັດສູງ
ກຸງເທບມະຫານະຄອນ ໃຫ້ທຸກທ່ານເບິ່ງເດີ ຫຼັງຈາກທີ່ຫຼາຍໆ
ຕັດໄປຕັດມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອງໄທ
ເອົາພາບບັນຍາກາດຕາມບ້ານນອກຊົນນະບົດ
ບ່າວໂບກະຂຶ້ນໄປ
ພາບຖະໜົນຕ່າງຈັງຫວັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງ
ສະພານເດີພີ່ນ້ອງ ສະພານ ໂອ້ ມຸມນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕື່ນຕາຕື່ນໃຈຂະໜາດເລີຍ. ໂອ້ໂຫ
ໃນກຸງເທບ
ໄປເລີຍບ່າວໂບ ໂອ້ໂຫ
ພັດທະນາດີເນາະບ້ານເຮົາເນາະ.
ພັດທະນາຈະເລີນ.
ທາງດ່ວນຂ້າມສະພານພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄີຍເຫັນບໍ່?
ມອງເຫັນ
ເປັນທາງດ່ວນຂ້າມສະພານອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ສວຍໆງາມໆ ພີ່ນ້ອງ ຕຶກໃດ
ໂອ້ໂຫ
ວ້າວ ຕັດມາອີກຖະໜົນໜຶ່ງອີກພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາຕິລະ. ໂອ້ໂຫ
ເພິ່ນໄປເອົາເງິນມາແຕ່ໃສເນາະ ຖາມເນາະ.
ໄທ
ໂອ້
ເພິ່ນຊິລວຍອີ່ຫຼີເນາະ ເພິ່ນຈັ່ງເຮັດໄດ້ເນາະ.
ທຸກທ່ານເອີຍ ທຸກທ່ານເອີຍ
ເພິ່ນສ້າງສະພານອີກເນາະ
ທີ່ຢູ່ທາງ
ເປັນສະພານອີກ
ນຳເດີ ນຳເດີພີ່ນ້ອງ
ຝັ່ງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເປັນສະພານຂ້າມແມ່ນ້ຳ
ມາເບິ່ງພາບບັນຍາກາດຂອງທາງດ່ວນຖະໜົນເມືອງໄທ. ບ່າວໂບກກໍຈະໃຊ້ທາງອອກ
ໂອ້ ບ່າວໂບກ
ຕໍ່ເຕົ່າ ຕໍ່ເຕົ່າ
ເຫັນນີ້ແຫຼະ ຄືວ່າຕື່ນຕາອີ່ຫຼີເນາະ.
ອະນຸສາວະລີໄຊສະ
ນີ້ ມຸມຊ້າຍມືນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນ
ສຽວ
ສະພານຂ້າມນ້ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ
ເປັນຕາສຽວຄັກ.
ຣີວິວໃຫ້ເຫັນມຸມພາບບັນຍາກາດ
ໂອ້ ເຊື່ອມຕໍ່ຫາກັນ
ສູງດີ
ຂອງທາງດ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວໄປໄກໆ
ໂອ້ ເປັນພາບທີ່ຫາເບິ່ງໄດ້ຍາກເດີ ສຳລັບຕົວບ່າວໂບເອງເນາະ.
ເປັນພາບບັນຍາກາດ
ໂອ້ ອະລັງການອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເມືອງໄທ ທາງ
ກຳລັງກໍ່ສ້າງ ກຳລັງກໍ່ສ້າງ.
ຕື່ນໃຈທຸກໆ
ຕອນນີ້ບ່າວໂບກະຢູ່ໃນເສັ້ນທາງຂອງສະພານພະລາມ 9. ໂອ້ ມັນມີການກໍ່ສ້າງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕອນນີ້.
ບ່າວໂບກໍຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມດູບັນຍາກາດບົນທ້ອງ
ຊ້າຍມືພີ່ນ້ອງ ດ້ານຊ້າຍມື
ເມືອງໄທໄປເລື້ອຍໆ.
ສັງເກດດ້ານຊ້າຍມື ບ່າວໂບຈະມີການ
ສະໝຸດປາການພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ
ເຮັດສະພານພີ່ນ້ອງ ຕັດຂ້າມແມ່ນ້ຳໄປອີກຢ່າງຝັ່ງໜຶ່ງ.
ບາງໂຄ ບາງນາ ດາວຄະນອງ.
ໂອ້ ຈາກບາງໂຄ ບາງໂຄນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂ້າມມາທາງສຸກສະຫວັດ ເພື່ອທີ່ມຸ່ງໜ້າໄປດາວຄະນອງ.
ທາງດ່ວນນີ້ມີປ້າຍບອກທາງທຸກໆ
ໂອ້ ດ້ານຊ້າຍມືກໍເຫັນ
ຕາສະດິງ
ຮັບຮອງວ່າບໍ່ມີຫຼົງ ຖ້າທ່ານໃດທີ່
ພາບບໍ່ຊັດເຈນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບ່າວໂບກໍພະຍາຍາມຖ່າຍໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍມຸມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວໂບກໍຈະຕັດລົງໄປຖະໜົນສຸກສະຫວັດພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໄປຂຶ້ນອີກທາງດ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອທີ່ໄປສະໝຸດປາການ.
โอ้โห
โอ้ย ตื่นตาตื่นใจอีหลีพี่น้อง ถนนเมืองไทยนี่พี่น้อง
โอ้ยเจริญมากพี่น้องเอ้ย
อยากให้ เพื่อนๆฝั่งลาวที่บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้โห
มาเบิ่งนำบ่าวโบ้เด้พี่น้องเอ้ย อยากให้มาเด้พี่น้องเอ้ย
ข้อขึ้นไป ข้อสิหักพี่น้อง
นี่แหละ บ่าวโบ้ก็มีโอกาสได้เอาภาพพี่น้อง หรือว่าเก็บเอาภาพที่แบบ
บ่าวโบ้ก็ใช้คำว่าแบนๆ นะพี่น้องเอ้ย
แปลกตาสำหรับเมืองใหญ่นะพี่น้องเนาะ แปลกตาสำหรับเมืองใหญ่ เพื่อให้เพื่อนๆฝั่งลาวเฮาได้เห็นนำ จากถนนหรือว่าจากทางด่วน
ตื่นใจ
ที่แยก
สิเบิ่งมุมไหนพี่น้องเอ้ย
อุรุพงษ์มาบางคูแหละ บ่าวโบ้ก็ตัดผ่านมา
พี่น้องอยากเบิ่ง
ข้ามสะพานพระราม 9 เอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่าวลาวที่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้มีโอกาสจะพาท่านผู้ชมมารีวิวเบิ่งทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ ทางด่วนของเมืองไทย เส้นที่บ่าวโบ้จะรีวิว สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้บ่าวโบ้สละเสียงแคนลาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ โอเคเลยเนาะ
บ่าวลาวที่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทย
สูงคักเนาะ
มื้อนี้บ่าวโบ้มีโอกาสจะพาท่านผู้ชมมารีวิวเบิ่ง
ดีเนาะ ประเทศไทย
มีถนนลอยฟ้า
ทางด่วนของเมืองไทย เส้นที่บ่าวโบ้จะรีวิวนี้ บ่าวโบ้จะเริ่มต้นจากถนนศรีนครินทร์ ขึ้นทางด่วนหมายเลข 9 กาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มจากด่านบางเมือง 1 ท่านผู้ชม กาญจนาภิเษก
เรียบเป็นเรียบเนาะ บ่มีขุมมีหยัง
ฝั่งตะวันตกนั่นเองเนาะ เป็นถนนที่มุ่งหน้ามาตั้งแต่พุ้นแหละเนาะ แยกบางนา บ่แม่นแยกบางนาหรอกพี่น้องเอ้ย แยกวัสดุ ช่วงที่ตัดจากถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกท่านผู้ชม เส้นนี้นะ ถ้าจะมุ่งหน้าไปก็สิไปพุ้นแหละ สิ้นสุดอยู่ที่ด่านเก็บเงินบางขุนเทียนพี่น้อง ถ้าสิไปดาวคะนอง หรือว่าสิไปเพชรบุรี ถนนสู่พระราม 2 หรือว่าออกไปทางภาคใต้ของประเทศไทยได้เด้อพี่น้องเด้อ ถนนทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 เส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ จากมุมนี้เฮาจะเหลียวเห็นทางรถไฟฟ้า BTS นะพี่น้องเนาะ และก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ บรรยากาศเหลียวไปเห็นสะพานภูมิพลพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าแปลกตาอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามองจาก เหลียวจากโทรศัพท์มือถืออาจจะบ่ชัดเจน สำหรับเส้นทางนี้จะมุ่งหน้าไปทางบางขุนเทียน ตรงไปขึ้นสะพาน แต่สำหรับบ่าวโบ้จะเลี้ยวตัดไปทางถนนครูเจ้าสมิงพราย
เป็นตา
หรือว่าถนนพระราม 3 นั่นเอง รามา II โรด ขวามือจะเป็นทางที่จะขึ้นไปสะพานภูมิพลข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สามารถตัดไปทางสุขสวัสดิ์พระประแดง หรือว่าไปทางพระสมุทรเจดีย์ พื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนั่นเอง ท่านผู้ชมเอ๋ย จากมุมนี้จะขับรถลอดใต้สะพาน แล้วบ่าวโบก็จะตัดขึ้นไป
ทางด่วนมันมีหลาย
ที่
เส้นทางอยู่นะ
ลงไปทางถนนปู่เจ้าสมิงพราย แล้วบ่าวโบจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงที่เป็นสะพานภูมิพล 1
เพิ่นສ້າງໄດ້ອີ່ຫຼີເນາະ
เพื่อจะข้ามไป
เพิ่นคือสิใช้งบหลาย
พระราม 3 นั่นเอง
ท่านผู้ชม คันบ่รวยจริงเฮ็ดบ่ได้เด้ สร้างแบบ ประเทศเพิ่นพัฒนาได้ดีเนาะ
สะพานแห่งนี้มีท่านผู้ชม FC ให้ข้อมูลมาว่าเป็นสะพานขึง บ่แม่นสะพานที่ล้มได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสะพานนี้เฮ็ดมาสูงแล้ว เพื่อจะให้เรือลำใหญ่สูงวิ่งผ่านใต้ท้องสะพานได้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ บ่าวเคนเคยเห็นบ่ แบบสะพานแบบนี้ เคยเห็นครั้งแรกเนาะ
คือจั่งว่าผมเคยเห็นแล้วก็ โอ้ย ขนลุกเลยพี่น้อง บ่ได้ว่าเกิดมาเจ้าของสิได้มาเห็นความอลังการแบบนี้พี่น้อง ด้านซ้ายมือจะเป็นถนนที่จะลงไปทางสุขสวัสดิ์พี่น้อง บ่าวโบจะตรงไปถนนพระราม 3 เลี้ยวซ้ายเพื่อไปถึงทางด่วนช่วงเขตนางลิ้นจี่ครับพี่น้องเนาะ เพื่อจะมุ่งหน้าขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะ ที่มุ่งหน้าลงไปลงช่วงของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปแถวๆ อุรุพงษ์ มื้อนี้บ่าวโบกะมีความตั้งใจสิมารีวิวเนาะพี่น้อง รีวิวเบิ่งทางด่วนของประเทศไทย รีวิวแบบใดก็รีวิวให้ภาพบรรยากาศเล่าเรื่องให้ทุกท่านเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวโบเองก็บ่เก่งในเรื่องราวของการบรรยาย เรื่องราวของข้อมูล แต่ว่าเหลียวเห็นสิ่งที่
แปลกตา บ่เคยเห็นบ่ตึก
แปลกตาสำหรับตัวบ่าวโบเองนี่แหละ บ่าวโบจะใช้คำว่าแปลกตา ทุกครั้งที่เห็นก็
เดี๋ยวจักชั้นเนาะ
ก็รู้สึกประทับใจ เบิ่งแล้วก็บ่เบื่อจักเทื่อพี่น้องเอ๋ย มุมนี้ เหลียวเบิ่งไป เหลียวเบิ่งลงไป สิเห็นตึกอาคารสูงใหญ่
ບ່ອນເຂົາພັດທະນາຄັກເນາະ
พี่น้อง อย่างหนาแน่นแบบบ่เห็นต้นไม้เลยพี่น้อง ต้นไม้ก็น้อยนะ จากสะพานภูมิพล บ่าวโบกะเลี้ยวลงมาถนนพระราม 3 ท่านผู้ชม เลี้ยวซ้ายไปทางคลองเตย เลี้ยวขวาไปทางสาธุประดิษฐ์ หรือว่าไปทางสะพานกรุงเทพได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางด้านขวามือ ตอนนี้บ่าวโบมาฮอดแยกไฟแดงที่จะเลี้ยวไปทางถนนนางลิ้นจี่
ຫຼາຍໂຄສະນາ.
ถ้าตรงไปจะไปห้าแยกลัดระนองคลองเตยท่านผู้ชม ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ๋ย ถนนสองชั้นสามชั้นเมืองไทย อันนี้ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 กำลังก่อสร้างพี่น้องเอ๋ย ບ່າວໂບກຢູ່ໃນທາງດ່ວນ แดงแจ้งวัฒนะ ເປັນແບບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອໍ ມຸມນີ້ງາມອີ່ຫຼີເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສູງຄັກແລ້ວ.
ໂອ້ໂຫ ດ້ານຊ້າຍມືກະເປັນຕາ ດ້ານຂວາມືກະຕື່ນໃຈພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິເບິ່ງມຸມໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຊື່ອບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງ ຢາກເບິ່ງທຸກໆມຸມພຸ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ໂອ້ໂຫ.
ເສັ້ນທາງເພິ່ນອະລັງການຢູ່ເນາະ ເທົ່າໃດເດ
ເປັນເນາະ ທີ່ເພິ່ນວ່າຕຶກທີ່ສູງໃຫຍ່ໆ ບ່າວໂບເອງກໍບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຝາກທັກທາຍພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວນຳເດີ ທ່ານໃດທີ່ຍັງບໍ່ທັນເຄີຍເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພາບບັນຍາກາດຂອງທ້ອງຖະໜົນເມືອງໄທ ພາບບັນຍາກາດຕຶກສູງໃຫຍ່ທີ່ເຮົາເຄີຍເຫັນແຕ່ໃນສື່ໃນທີວີເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວໂບມີໂອກາດໄດ້ຖ່າຍເອົາພາບທີ່ແປກຕາສຳລັບຕົວເອງບໍ່ເຄີຍເຫັນ ກະເອົາພາບບັນຍາກາດເຫຼົ່ານີ້ຝາກຕ້ອນທຸກທ່ານທີ່ຢູ່ທາງບ້ານໄດ້ເຫັນນຳບ່າວໂບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ຖະໜົນສາທຸປະດິດອີກ 1 ກິໂລເມດ ບາງຄົງບາງນາ ດາວຄະນອງຕົງໄປ. ມື້ນີ້ກໍເປັນທີ່ແປກຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖືວ່າບາງຕາແດ່ຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ປົກກະຕິແລ້ວຖ້າບ່າວໂບມາຊ່ວງນີ້ ລົດນີ້ຖືວ່າແໜ້ນເລີຍ
ຄືສູງເນາະ.
ສູງດີເນາະ.
ສູງເນີນເນາະ.
ຈະລອງໄປທາງບາງໂຄດາວຄະນອງດີກວ່າພີ່ນ້ອງ ເພາະຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຂອງທາງດ່ວນ.
ຖະໜົນໂດຍ
ໂອ້
ຄວາມສູງ.
ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດທາງດ່ວນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວບ່າວໂບຊິໄປອີກເສັ້ນທາງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເส้ນທາງໜຶ່ງ ເພື່ອປ່ຽນບັນຍາກາດຈາກບັນຍາກາດມຸມເດີມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປທາງດາວຄະນອງ ເບິ່ງວ່າພາບບັນຍາກາດຂອງທ້ອງຖະໜົນ ຫຼືວ່າພາບບັນຍາກາດຂອງທາງດ່ວນເນາະ ຈະແປກຕາໄປຈາກເກົ່າຈາກເດີມຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທ່ານໃດທີ່ອາດຈະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຫຼາຍໆສິບປີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອາດຈະບໍ່ໄດ້ເຫັນພາບບັນຍາກາດແບບນີ້. ວ່ານີ້ບ່າວໂບກະຖ່າຍ ໂອ້ໂຫ ກໍ່ສ້າງ
ໂອ້ ສູງ.
ໂອ້ໂຫ ຕັດໄປຕັດມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອງໄທ.
ບ່າວໂບກຈະຂຶ້ນໄປສະພານເດີພີ່ນ້ອງ ສະພານ. ໂອ້ຍ ມຸມນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕື່ນຕາຕື່ນໃຈຂະໜາດເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ໄປເລີຍບ່າວໂບກເລີຍ. ໂອ້ໂຫ
ພັດທະນາດີເນາະ ບ້ານເຮົາເນາະ.
ພັດທະນາຈະເລີນ.
ທາງດ່ວນຂ້າມສະພານພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄີຍເຫັນບໍ່? ເປັນທາງດ່ວນຂ້າມສະພານອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ໂອ້ໂຫ
ເພິ່ນໄປເອົາເງິນມາແຕ່ໃສເນາະ ສ້າງເນາະ.
ໂອ້
ເພິ່ນຊິລວຍອີ່ຫຼີເນາະ ເພິ່ນຈຶ່ງເຮັດໄດ້ເນາະ.
ເພິ່ນສ້າງສະພານອີກພີ່ນ້ອງ ເປັນສະພານອີກຝັ່ງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເປັນສະພານຂ້າມແມ່ນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ບ່າວໂບເຫັນມຸມນີ້ແລ້ວຖືວ່າຕື່ນຕາອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໆໆ ມຸມຊ້າຍມືນີ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງຊິມີການກໍ່ສ້າງສະພານຂ້າມນ້ຳອີກພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຕາສຽວຄັກ.
ໂອ້ ເຊື່ອມຕໍ່ຫາກັນເນາະ ດ້ານຊ້າຍມືພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເປັນພາບທີ່ຫາເບິ່ງໄດ້ຍາກເດີ ສຳລັບຕົວບ່າວໂບເອງເນາະ. ໂອ້ໂຫ ອະລັງການອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກຳລັງກໍ່ສ້າງ ກຳລັງກໍ່ສ້າງ. ຕອນນີ້ບ່າວໂບກະຢູ່ໃນເສັ້ນທາງຂອງສະພານພະລາມ 9. ໂອ້ ເພິ່ນມີການກໍ່ສ້າງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕອນນີ້. ດ້ານຊ້າຍມືພີ່ນ້ອງ ດ້ານຊ້າຍມື ສັງເກດດ້ານຊ້າຍມື ບ່າວໂບຈະມີການເຮັດສະພານພີ່ນ້ອງ ຕັດຂ້າມແມ່ນ້ຳໄປອີກຢ່າງຝັ່ງໜຶ່ງ. ໂອ້ ຈາກບາງໂຄນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂ້າມມາທາງສຸກສະຫວັດ ເພື່ອຊິມຸ່ງໜ້າໄປດາວຄະນອງ. ໂອ້ໂຫ ດ້ານຊ້າຍມືກໍເຫັນ
ສາຍສະລິງນະ
ພາບກໍບໍ່ຊັດເຈນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບ່າວໂບກໍພະຍາຍາມຖ່າຍໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍມຸມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວໂບກໍຈະຕັດລົງໄປຖະໜົນສຸກສະຫວັດເນາະ ແລ້ວກໍໄປຂຶ້ນອີກທາງດ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອທີ່ໄປສະໝຸດປາການ. ໂອ້ໂຫ ຕື່ນຕາຕື່ນໃຈອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຂອງເມືອງໄທນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຢາກໃຫ້ເພື່ອນໆຝັ່ງລາວທີ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເບິ່ງນຳບ່າວໂບເດ້.
ເອົາເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ປ້າ ດຽວບ່າວເອິກຊິຖາມຄວາມຮູ້ສຶກເພິ່ນເນາະ ນ້ອງສອງຄົນວ່າເພິ່ນມີຄວາມຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເນາະ ທີ່ວ່າເຫັນຄວາມອະລັງການຂອງຖະໜົນປະເທດໄທຄັ້ງແລກ. ບ່າວເຄນມີຄວາມຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດນະຄັບ ທີ່ວ່າໄດ້ເຫັນຖະໜົນປະເທດໄທຄັ້ງແລກ?
ໂອ້ ກໍຄືແບບຕື່ນຕາຕື່ນໃຈແຮງພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າປະເທດເພິ່ນກໍແບບພັດທະນາແຮງນະ ແບບ สວຍງາມໄປເບິດທຸກຢ່າງອະ ແບບໂລ່ງຕາໂລ່ງໃຈດີ ແບບຂຶ້ນສູງເນີນ ສະບາຍໃຈ ແບບພັດທະນາແຮງພີ່ນ້ອງ.
ທີ່ວ່າໄດ້ໄປເຫັນແນວນີ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ວ່າສຳລັບບ່າວເຄນເດ ໄດ້ເຫັນຫຍັງແດ່ທີ່ວ່າໃນຄລິບນີ້?
ອະລັງການດີ ເທິງຕຶກຄວາມສູງ.
ໂອ້ ແບບສຸດຍອດດີເນາະ. ເພິ່ນສ້າງໄດ້ຈັ່ງໃດເດເນາະ ຄວາມຂຶ້ນເນາະ. ຄັນບໍ່ລວຍຈິງເຮັດບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖະໜົນແບບນີ້. ກຳລັງເຫັນຄັ້ງແລກເນາະໃນຊີວິດຂອງນ້ອງສອງຄົນເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ໄປເຫັນແບບ ໂອ້ ວ້າວເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າໄດ້ໄປເຫັນຄວາມອະລັງການເນາະ ໄດ້ໄປເห็ນທີ່ວ່າຖະໜົນສູງເນາະ ແບບຢູ່ທີ່ປະເທດລາວບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ. ເຄີຍເຫັນຢູ່ທີ່ປະເທດລາວແບບນີ້?
ບໍ່ມີດອກພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ມີເນາະ.
ປະເທດເພິ່ນພັດທະນາແຮງອີ່ຫຼີ.
ໂອ້ ພັດທະນາອີ່ຫຼີ. ເອົາລະຄັບພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເດີຄັບ. ກໍຢ່າລືມຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງຊ່ອງຢູທູບບ່າວເອິກລາວໃຕ້ເດີຄັບພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບບ່າວເອິກກັບນ້ອງສອງຄົນມື້ນີ້ກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ ພໍ້ກັນໃໝ່ EP ໜ້າເດີ.